สวัสดีครับ เตะติดเทรนด์ขอนำเสนอ คลิปนี้ผมบอกเลยครับว่ามีแต่เรื่องร้อนเริ่มจาก U23 ทีมชาติไทย ลองไม่ง้อตัวอายุเกิน จัดชุดหนุ่มล้วนลงเอเชียนเกม หน้าตาแบบนี้จะรอดหรือจะร่วง ต่อด้วยข่าวที่ทำเอาวงการอึ้งทั้งเอเชียครับ นายกสมาคมฟุตบอลคอสตาริกาไม่ตัดสินใจเอง ปล่อยให้เด็กใกล้ตัว ชี้ซ้ายชี้ขวาแทน และปิดท้ายด้วยความจริงที่แฟนไทยต้องกลืนครับ ในเวที U23 เอเชีย อาเซียนมีแค่เวียดนามกับอินโดนีเซีย ที่เข้าใกล้คำว่าลุ้นแชมป์ส่วนไทยยังไม่เคยไปถึงตรงนั้นเลย ทั้งหมดนี้ครับคุยกันแบบไม่โลกสวย ไม่อวย ไม่ปลอบใจ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ เดือดก่อนเตะเปิด 11 ตัวจริง U23 ไทยไม่ง้อตัวเก๋า หน้าตาแบบนี้รอดหรือร่วงในเอเชียนเกม ถ้าตัดตัวอายุเกินทิ้งหมดนะครับ เอาแต่พลังหนุ่มล้วนๆลงเอเชียนเกมจริงๆ คำถามคือ นี่คือทีมที่กล้าแลกหรือเสี่ยงพัง ระบบ 4132 ที่วางมานะครับ บอกเลยครับว่าไม่เล่น safe เพราะนี่คือแผนที่ถ้า work รอ ถ้าพลาดโดนสวนไส้แตกทั้งทวีป เรามาดูหน้าตา 11 ตัวจริงกันดีกว่านะครับ จะมาในระบบ 4132 เริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตู ชมพัฒน์บุญเลิศ แบ็คขวา ไอเมนเทียงคาม เซนเตอร์ฝั่งขวา วิชั่นอินอาราม เซนเตอร์ฝั่งซ้าย เฟลิกพาสเค แบ็คซ้าย อูเซมะเทียงคาม กลางรับสิทธาบุลล่า ปีกขวา เอ็กคลาสซันรน ปีกซ้าย เอราวัณกาเย่ กลางเชื่อมเกม เสกสรรราตี และหน้าคู่จุดเบลและยศกรบุรพาครับ ข้อดีครับเกมรุกโคตรกล้า หน้าคู่จูดเบลกับยศกร มีทั้งพลังชนกับความเร็วฉีก ปีกสองฝั่งอิคราสเอราวัน ถ้าได้ดวลตัวต่อตัว มีของให้ลุ้น เสกสรรคือกุญแจ ถ้าฟอร์มมาเกมไหลทันที ข้อกังวลนะครับ จุดตายมันชัด กลางรับมีแค่สิทธาคนเดียว ถ้าโดนบีบสูงเกมรับสั่น เซนเตอร์ยังหนุ่ม ถ้าเจอทีมเอเชียสายเขี้ยว มีสิทธิ์โดนลงโทษครับ ระบบ 4132 ถ้า press ไม่พร้อมกัน โดนสวนหลังบ้านแตกง่ายมากเลยครับ คาดกันนะครับ รอบแรกผ่านได้ ถ้าไม่พลาดง่าย รอบลึกต้องลุ้นความนิ่งบวกกับวินัยแท็กติก ถ้าเกมไหนเสกสรรโดนตัดและสิทธาโดนรุมงานหยาบทันทีครับ แต่ถ้าเข้าฟอร์มทีมนี้มีสิทธิ์เป็นม้ามืดแบบคนดูต้องร้องเฮ และแฟนบอลล่ะครับ ถ้าเป็นคุณจะกล้าเอาชุดนี้ลุยเอเชียนเกมไหม หรือควรดึงตัวเก๋ามาคุมเกม ก่อนจะโดนของจริงสอนบอลคอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับช็อกวงการนายกคอสตาริกาไม่ตัดสินใจเองปล่อยเด็กชี้ซ้ายชี้ขวาสมาคมฟังแล้วต้องอุทานว่าเอาจริงดิเพราะสิ่งที่หลุดออกมาจากรายการเจาะลูกหนังบอลไทยไม่ใช่แค่ข่าวลือข้างสนามครับแต่มันคือโครงสร้างอำนาจที่ผิดเพี้ยนทั้งระบบจากคำพูดของพี่บับเบิ้ลนะครับแบบไม่อ้อมค้อมนายกสมาคมฟุตบอลคอสตาริกาแทบไม่ได้ตัดสินใจเองคนที่ชี้เป็นชี้ตายกลับเป็นคนใกล้ตัววัยเด็กคนหนึ่งการต่อสัญญาโค้ชฝ่ายเทคนิคไม่รู้เรื่องแต่ข่าวหลุดไปทั่วโลกสุดท้ายคุยกันเองหลังบ้านฝ่ายเทคนิคกลายเป็นตัวประกอบทางฝั่งเจวรปัตรนะครับเสริมแรงอีกดอกนะครับว่าตอนปลดโค้ชญี่ปุ่นฝ่ายเทคนิคก็ถูกดันเป็นหนังหน้าไฟทั้งที่ตามกระบวนการเขาควรเป็นคนตัดสินใจนี่ไม่ใช่แค่เรื่องใครสั่งใครแต่มันคือคำถามว่าสมาคมยังมีระบบไหมถ้าฝ่ายเทคนิคไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจมีไว้ทำไมถ้าคนไม่มีตำแหน่งกลับมีอำนาจจริงโครงสร้างพังถ้านายกไม่รู้เรื่องสัญญาโค้ชแล้วรับผิดชอบอะไรฟุตบอลมันไม่ได้พังเพราะแพ้ในสนามครับแต่มันพังเพราะคนข้างบนไม่เคารพระบบคาดการณ์นะครับความเชื่อมั่นคนทำงานจะหายโค้ชสตาฟจะทำงานแบบกลัวโดนสั่งข้ามหัววันหนึ่งถ้าผลงานเละคนรับกรรมเท่ากับฝ่ายเทคนิคเหมือนเดิมและสุดท้ายนายกรอดเด็กใกล้ตัวเงียบแฟนบอลซวยและแฟนบอลล่ะครับคิดว่าถ้าสมาคมปล่อยให้คนนอกระบบชี้เป็นชี้ตายแบบนี้ฟุตบอลจะพัฒนาได้ยังไงหรือเอาจริงๆมันพังตั้งแต่โครงสร้างแล้วคอมเมนต์มาคุยกันครับ ยังไม่ใช่ไทยทำไมอาเซียนมีแค่เวียดนามอินโดนีเซียที่เข้าใกล้แชมป์เอเชียU23 เจ็บแต่ต้องพูดครับวันที่แฟนบอลไทยยังถกกันว่าเราก็ไม่ได้แย่นะความจริงมันตบหน้าดังๆว่าบนเวที U23 เอเชียไทยยังไม่เคยไปยืนตรงจุดที่เขาเรียกว่าลุ้นแชมป์ในการแข่งขัน AFC U23 เอเชียนคัพรอบสุดท้ายครับจากชาติอาเซียนทั้งหมดมีเพียง2ประเทศเท่านั้นที่เคยจบท็อป 4 ของทวีป 2018 เวียดนามรองแชมป์คุมทีมโดยพัคฮังซอ 2024 อินโดนีเซียอันดับ 4 คุมทีมโดยชินแทยองและ 2026 ครับเวียดนามอันดับ 3 คุมทีมโดยคิมซังซิกทั้ง 3 ครั้งทั้ง 3 ความสำเร็จโค้ชเกาหลีใต้ 100% แล้วไทยล่ะยังไม่เคยไปตรงจุดนั้นเลยสักครั้งนี่ไม่ใช่เรื่องดวงครับและไม่ใช่เรื่องเจอทีมยากแต่มันคือโครงสร้างบวกกับวิธีคิดบวกกับความจริงจังเวียดนามอินโดนีเซียวางแผนระยะยาวให้โค้ชมีอำนาจจริงเล่นตามระบบไม่ใช่ตามใจส่วนไทยเปลี่ยนโค้ชบ่อยระบบไม่ต่อเนื่องแพ้แล้วปลอบใจกันเองว่าเด็กเราเก่งนะฟุตบอลเอเชียไม่ได้วัดกันที่คำปลอบใจแต่มันวัดกันที่อันดับสุดท้ายในตารางคาดการณ์นะครับไทยจะยังตามหลังอาเซียนต่อไป จากเคยนำกลายเป็นไล่ไม่ทัน และ U23 เอเชียจะยังเป็นเวทีที่เราได้แค่ดูเขาฉลอง ถ้าไม่เปลี่ยนวิธีคิดทั้งระบบ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัวผู้เล่นหรือโค้ชและแฟนบอลล่ะครับคิดว่าเราจะยอมเป็นชาติที่เก่งในคำพูดต่อไปอีกกี่ปี หรือถึงเวลาที่ยอมรับความจริงว่าฟุตบอลไทยต้องรื้อใหม่ทั้งระบบคอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาปิดท้ายกันที่แฟนๆเวียดนามร่วมฉลองชัยหลังทีมชนะเกาหลีใต้ในศึก U23 เอเชีย เป็นภาพที่ชินตาไปแล้วสำหรับการออกมาเฉลิมฉลองชัยชนะของเหล่าแฟนบอลเวียดนามบนถนนนะครับหลังจบเกม โดยล่าสุดนะครับลูกทีมของคิมซังซิกกุนซือชาวเกาหลีใต้นะครับของทีมชาติเวียดนาม สามารถล้มทีมชาติเกาหลีใต้ ชาติบ้านเกิดคว้าอันดับ 3 มาครองได้อย่างยอดเยี่ยม ในศึก U23 ชิงแชมป์เอเชีย 2026 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียครับ เมื่อคืนวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมานะครับ แฟนบอลทัพดาวทองหลายพันคนต่างหลั่งไหลเข้ามา เฉลิมฉลองบนถนน ด้วยความภาคภูมิใจและความรักอันไม่เปลี่ยนแปลงที่มีต่อทีม หลังชนะจุดโทษเกาหลีใต้ 7-6 เสมอในเวลา 120 นาทีนะครับ 2-2 ถึงแม้ก่อนหน้านี้ผลงานในรอบรองชนะเลิศนะครับ เวียดนามแพ้จีนไป 0-3 ชวดเข้าไปชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่ 2 ต่อจากปี 2018 อย่างน่าเจ็บปวด แต่แฟนบอลนะครับก็คอยให้การ support ทีมอยู่เสมอ และชัยชนะที่เหนือเกาหลีใต้ ทั้งที่ทีมเหลือตัวผู้เล่น 10 คน มันแสดงเห็นถึงความเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ในตัวของลูกทีมคิมซังซิก จนประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์นี้เลยครับ แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับเชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ